ครับมาดูเลยครับวันนี้มีอะไรกิน ได้กินมาแต่ไกลเลยนี่ดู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  โอ้ วันนี้จัดแกงส้มครับ แกงส้มผักกาดขาวใส่หัวปลาแซลมอน นี่ครับ หัวปลาแซลมอนนี่ซื้อมาจากตลาดสดบางกะปินะฮะ ซีมเบิงกันนะ โอ้ เอาแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เดือดปุ้งๆเลย ได้กินไหมได้กินไหมเนี่ย